สัปปนกวรรค วรรคว่าด้วยสัตว์มีชีวิตเป็นวรรคที่7มี10สิกขาบท คือ สิกขาบทที่1สัปปนกวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามฆ่าสัตว์ พระอุทายีเกลียดกาจึงยิงกาตัดศีรษะเสียบไว้ในเหลา พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุจงใจฆ่าสัตว์ต้องปาจิตตี สิกขาบทที่2สัปปนกวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามใช้น้ำมีตัวสัตว์ ภิกษุพวกหกหรือภิกษุฉัพพคี รู้อยู่ใช้น้ำมีตัวสัตว์เป็นที่ติเตียน พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุรู้อยู่ใช้น้ำมีตัวสัตว์ต้องปาจิตตี สิกขาบทที่3สัปปนกวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามรื้อฟื้นอธิกรณ์ที่ชำระเป็นธรรมแล้ว อธิกรณ์ในคำวัดใช้หมายถึงสาเหตุคดีเรื่องราวปัญหาความยุ่งยากกิจกรรมที่เกิดขึ้นในหมู่สงฆ์ที่สงฆ์ต้องจัดการสะสางหรือดำเนินการทำให้สงบหรือเป็นไปด้วยดี ภิกษุพวกหกรู้อยู่หรือฟื้นอธิกรณ์ที่ชำระถูกต้องตามธรรมแล้วเพื่อให้ชำระใหม่ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุรู้อยู่หรือฟื้นอธิกรณ์ที่ชำระถูกต้องตามธรรมแล้วเพื่อให้ชำระใหม่ต้องปาจิตตี สิกขาบทที่4สัปปนกวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามปกปิดอาบัติชั่วหยาบของภิกษุอื่น พระอุปนนทศากยบุตรต้องอาบัติสังฆาทิเศษแล้วบอกกับภิกษุอื่นขอให้ช่วยปกปิดด้วย ภิกษุนั้นก็ช่วยปกปิด พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุรู้อยู่ปกปิดอาบัติชั่วหยาบของภิกษุต้องปาจิตตี สิกขาบทที่5สัปปนกวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามบวชบุคคลอายุไม่ถึง20ภิกษุทั้งหลายให้เด็กๆอุปสมบท เด็กๆเหล่านั้นลุกขึ้นร้องไห้ขออาหารกินในเวลากลางคืนเพราะทนหิวไม่ไหว พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุรู้อยู่ให้บุคคลมีอายุต่ำกว่า20อุปสมบท ผู้นั้นไม่เป็นอันอุปสมบท ภิกษุทั้งหลายที่นั่งเป็นพยานต้องถูกติเตียน และในข้อนั้นภิกษุผู้เป็นอุปัชฌายะให้บวชต้องปาจิตตี สิกขาบทที่6สัปปนกวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามชวนพ่อค้าผู้หนีภาษีเดินทางร่วมกัน ภิกษุรูปหนึ่งรู้อยู่ชวนพ่อค้าผู้หนีภาษีเดินทางร่วมกัน พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุรู้อยู่ชวนพ่อค้าผู้หนีภาษีเดินทางไกลร่วมกัน แม้สิ้นระยะบ้านหนึ่งต้องปาจิตตี สิกขาบทที่7สัปปนกวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามชวนผู้หญิงเดินทางร่วมกัน ภิกษุรูปหนึ่งเดินทางไปในโกศลชนบท จะไปสู่กรุงสาวัตถี ถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง สตรีคนหนึ่งทะเลาะกับสามีขอเดินทางร่วมไปกับภิกษุนั้นด้วย สามีติดตามทำร้ายภิกษุ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุชวนผู้หญิงเดินทางไกลร่วมกันแม้สิ้นระยะบ้านหนึ่งต้องปาจิตตี สิกขาบทที่8สัปปนกวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามกล่าวตู่พระธรรมวินัย ภิกษุอริ t ะผู้เคยฆ่าแร้งมาก่อน มีความเห็นผิดกล่าวตู่พระธรรมวินัย พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ใจความว่า เมื่อมีภิกษุกล่าวตู่พระธรรมวินัยภิกษุทั้งหลายพึงห้ามปราม ถ้าไม่เชื่อฟังสงฆ์พึงสวดประกาศเพื่อให้เธอละเลิกซะ สวดประกาศครบ3 ครั้งยังไม่เชื่อฟังต้องปาจิตตี หมายเหตุคำว่าสงฆ์หมายถึงพระภิกษุจำนวน4 รูปขึ้นไปนะครับ สิกขาบทที่9สัปปนกวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามคบภิกษุผู้กล่าวตู่พระธรรมวินัย ภิกษุฉัพพคียังคบหาพระอริ t ะผู้กล่าวตู่พระธรรมวินัย ผู้ยังไม่ยอมละทิ้งความเห็นผิดนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ห้ามคบห้ามอยู่ร่วมห้ามนอนร่วมกับภิกษุเช่นนั้น ทรงปรับอาบัติปาจิตตีแก่ภิกษุผู้ล่วงละเมิด สิกขาบทที่10สัปปนกวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามคบสามเณรผู้กล่าวตู่พระธรรมวินัย สามเณรชื่อกันดกะ มีความเห็นผิดกล่าวตู่พระธรรมวินัย สงฆ์จึงขับเสียจากหมู่ ภิกษุฉัพพคีกลับคบหาพูดจาร่วมกินร่วมนอนกับสามเณรนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ห้ามพูดด้วยห้ามใช้สอยห้ามใช้ของร่วมกัน หรือนอนร่วมกับสามเณรเช่นนั้น ทรงปรับอาบัติปาจิตตีแก่ภิกษุผู้ล่วงละเมิด หมายเหตุศัพท์บาลีว่า สัมพุทเชยยังมีคำอธิบายในท้ายสิกขาบทว่าการร่วมใช้อามิตรเช่นให้อามิตรหรือรับของ กับอีกอย่างหนึ่งการให้ธรรมะร่วมเช่นแสดงธรรมหรือให้แสดงธรรมร่วมกันโดยบทโดยอักขระ